มดดำคชาภา เกิดอาการปากเบี้ยวกลางรายการขณะอ่านข่าวทำแฟนคลับแห่เป็นห่วง ก่อนมีทีมงานรีบออกมาเฉลยทันที กลายเป็นเรื่องที่แฟนคลับแห่ตกใจอย่างมาก กรณี มดดำคชาภา พิธีกรดังที่มีลีลาการอ่านข่าวแบบสุดแซ่บ รู้ลึกรู้จริง และน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์หลายคนรู้จักเป็นอย่างดีล่าสุดมดดำคชาภาเกิดอาการปากเบี้ยวกลางรายการ ขณะอ่านข่าว โดยล่าสุดในรายการแฉ วันที่ 6 กรกฎาคม 66 ได้มีคนดูสังเกตเห็นความผิดปกติเกี่ยวกับมดดำ หลังจากที่เวลามดดำอ่านข่าวแล้วดูเหมือนปากเบี้ยว ไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำทั้งนี้ทางแอดมินเพจที่ดูแลคอมเมนต์ในช่วงไลฟ์ของรายการได้ออกมาเฉลยสาเหตุโดยระบุว่า ตอนนี้มดดำไปทำฟันมาใส่อุปกรณ์รักษาฟันอยู่เลยทำให้เวลาพูดเหมือนจะปากเบี้ยว แฟนคลับไม่ต้องกังวลไปถอดอุปกรณ์เมื่อไรใบหน้ากลับมาเหมือนเดิมแน่นอน งานนี้ถึงกับกระจ่างทันที